SHIBA INU จะมีทิศทางต่อไปเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวสารนะครับ ทั้ง Shibarium แล้วก็เรื่องของตัวการตลาด ชิบะจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ Coin Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ SHIBA INU ด้วยกันดีกว่า เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ก็มีประมาณ สามหรือสี่ข่าวเนี้ยแหละนะครับ หรือ ห้า ข่าวเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับทิศทางของเหรียญชิบะ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เรามาเจาะเรื่องของการเผาก่อนนะครับ เนื่องจากในท่ามกลางตลาด ท่ามกลางความสับสนโอลหม่านนะครับ ชิบะก็มีการพุ่งขึ้นถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าชิบะมีการเผาตลอด ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าแม้ว่าอัตราไอตัวของเหรียญชิบะนะครับ จะสูงนะ แต่ราคาโทเค็นก็ยังทำงานไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่เรื่องของราคานะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาชิปก็ลงถึง ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการเผาไหม้ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยพุ่งสูงขึ้นนะครับ เราก็เห็นว่าชิบะตอนนี้กำลังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาก็เลยมีการกล่าวถึง Shibarium นะครับ ว่าในอนาคตเนี่ย ตัวของ Shibarium จะเข้ามาเผาชิบะ ซึ่งเขาคิดเป็นประมาณ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้น SHIBA INU เกือบประมาณ เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ ก็ได้ถูกขับเคลื่อนในการเผาโทเค็นในเปอร์เซ็นต์ถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ มาในข่าวที่สองกันนะครับ นั่นก็คือ Now Node นะครับ ซึ่งเป็น partner หลัก ซึ่งตัว Node ก็จะเป็น เป็นตัวที่ใช้นะครับ ประกอบร่วมกับตัวของบล็อกเชนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครได้อ่านข่าวของ หรือฟังข่าวของ Luna Classic Node ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับ จาก Now Node ว่าจะมีแผนในการเปิดตัวของ Shibarium Net นะครับ ซึ่งคาดว่าจะตามมาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ขั้นตอนเบต้ากำลังจะออกใช่ไหม ในสัปดาห์นี้ผมไม่รู้นะ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อัลฟา เบต้า แกมมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นขั้นตอนแกมมาหรือเปล่า คือตัวโหนดนะครับ ซึ่งบอกแล้วนะครับว่าในขั้นตอนเบต้ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องโหนดตอนนี้คือง่ายๆนะครับ คือการคิดค่าไอการ swap นะครับ ค่าธรรมเนียมตัวบล็อกเชนของตัวเองยังไม่เสร็จนะครับ แต่ขั้นตอนเบต้าออกมา เพื่อเป็นแค่เอกสารยืนยันว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วกระบวนการเผาชิบะเขาก็ใช้เรื่องของโบนเป็นตัวกาวไปก่อนนะครับ ซึ่งเราก็บอกแล้วนะครับว่าขั้นตอนเบต้าไม่ได้มีผลอะไรต่อชิบะเท่าไหร่หรอก ถึงแม้จะออกมาขั้นตอนสุดท้ายก็ตามนะครับ ซึ่งชิบะตอนนี้ ถ้าให้ราคามันดีขึ้นน่ะ มันขยับ มันก็ต้องตามเหรียญใหญ่แหละ นะครับ หรือไม่ก็ตาม Dogecoin ตาม ตามเหรียญอย่าง Dogecoin นะครับ ที่กาวกันนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นไปได้พอสมควร ถ้าเกิด Dogecoin ถึงหนึ่งดอล นะครับ ก็จะอาจจะผลักราคาของชิบะไปได้ ฉะนั้นตอนนี้ชิบะก็ต้องรอ Ethereum นะครับ ว่าให้ Ethereum เนี่ยเขาสามารถเดินเครื่องเดินขาได้ก่อน ซึ่ง Noun Node ก็มีการระบุไว้ใน Twitter นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ และ Noun Node ก็ เปิดเผยนะ จะช่วยชิบะนะครับ เรื่องของตัวของ Node โดยเฉพาะ ซึ่ง Noun Node ก็ไม่ใช่ เครือข่ายเล็กๆนะครับ ก็มี อ่า portfolio นะนะครับ หรือว่ามี มีผลงานแล้วกัน ในการทำงานถึง ห้าสิบ รายการ จากผู้สนับสนุนโหนด เช่น Bitcoin นะครับ Ethereum Binance Smart Chain Solana เอ็กซ์ อาร์ พี Noun Node นะครับ ก็จะเข้ามาในการ อุ้มชูชิบะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า Noun Node ตัวตัวเขาใหญ่นะ เขาเบ้ง แล้วก็ Noun Node นะครับ ได้เริ่มทำงานกับชิบะตอนที่ เขาเริ่มมีการกาวโบนอย่างเป็น เป็น เป็นทางการนะครับ เนื่องจากการ Noun Node เนี่ยประกาศว่าจะมีการเข้าจดทะเบียนโบนนะครับ หรือชิบะสวอปเนี่ย ซึ่งเป็นโทเค็น ที่ เป็นส่วนประกอบตัวหนึ่งของชิบะนะครับ อินโน และหลังจากนั้นมูลค่าทรัพย์สินค่าเพิ่มถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เรียวชิระบุนะครับ แล้วก็ เรื่องของการ burn portal ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า Noun Node เนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ผลักเหรียญโบนด้วยนะครับ โอเค เรามาข่าวที่สามนะครับ เนื่องจากเราก่อนที่จะเข้าสู่ Shibarium เนาะ ช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่ามีเว็บไซต์นะครับ ที่เป็น Shibarium แบบ scam อะนะครับ เป็นการประกาศ Shibarium แบบ scam เหมือนกันนะครับ เป็นเว็บไซต์ชื่อ Shibarium scam นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Twitter ของ Shiba Army ของแคนาดาเขาเป็นคนโพสต์เอาไว้นะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ มีเว็บไซต์เกี่ยวกับหลอกลวงเกี่ยวกับ Shibarium ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเป็นข่าวอัปเดตเพิ่มนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Shibarium อ่ะ ช่วงนี้ก็มี scam เยอะนะครับ ให้เข้าไปติดตามใน Telegram นะครับ ของไชโตชิคุซามะที่เขากำหนดเองละกันนะครับ ถ้าเกิดฟังจากของทางอื่น อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ จนกว่าไชโตชิคุซามะเขาจะออกมารับรองนะครับ ว่าคนนี้ ถูกหรือไม่ถูกนะครับ ซึ่ง อ่าในช่วงประมาณ สองสาม วันที่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เกิดขึ้น ก็ทางชิบะอาร์มี่แคนาดาก็ได้ออกมาเตือนนะครับสำหรับ อ่าอินฟลูเอนเซอร์ใน Twitter คนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับพูดของ Shibarium นะครับ แล้วก็ทางไชโตชิเขาก็บอกว่า เอ้ย คนนั้นนะเขาประกาศถูกต้องแล้วนะครับ ที่ Shibarium layer สอง ขั้นตอน beta จะมาในอาทิตย์นี้ อ่ะ มาข่าวต่อมานะครับ ก็เป็นร้านอาหารเวลี่นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเปิดแฟรนไชส์เยอะ ในเมื่อวานนี้เขามีการเปิดแฟรนไชส์ในประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการ Discord พบปะสังสรรค์กับบรรดาสมาชิกต่างๆด้วยนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาที่เขาใช้ร้านอาหารทีมของ SHIBA INU นะครับเนี้ยเราก็ต้องดูกันต่อไป เอาแหละนะครับ วันนี้เขาก็ประกาศปรับปรุงแฟรนไชส์และเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นเครือข่ายเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการชำระเงินของเขานะครับ ฉะนั้นร้านอาหาร เบอร์เกอร์ทีมฟาสต์ฟู้ดนะครับ SHIBA INU เนี่ย ร้านอาหารชื่อเวลี่ก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับแผนการในการเปิดร้านใหม่ที่ชื่อว่าแซน นาซาโรนะครับ เป็นชุมชนที่เกิดในจังหวัดชื่อเบน เนเวนโตนะครับของอิตาลีนะ ถ้าเกิดผมสะกด เป็นสำเนียงไทยก็ อ่าขอโทษด้วยละกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ผมได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็อย่างเป็นทางการเพิ่ง อ่ามีการเน้นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนานะครับ ก็มีการแชร์บน Twitter แล้วก็ อ่ามีการโพสต์นะครับ โดยคุณชินนะครับ เป็นการโพสต์ใน Twitter นะครับ ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คนนี้ก็ใช้ชื่อว่า แอท จี brand deal แอท จี brand deal นะครับ เขาก็ได้เผยแพร่ Discord นะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ตอนนี้ก็ ต้องตามต่อไปนะครับว่าร้านอาหารเวลี่ จะเปิด แฟรนไชส์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ในประเทศตรงไหนบ้าง ตอนนี้เขากำลังรับสาขาเพิ่มอยู่แหละ แล้วก็ร้านอาหารนี้ก็รับชิบะด้วยนะครับ เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว คือสามารถชำระเงิน เป็นตัวชิบะ แล้วเขาก็ขาย เอ็น เอฟ ที ด้วย นะครับ ที่เป็นแบรนด์ของชิบะนะครับ โดยใช้ สัญลักษณ์ของร้านอาหารเวลี่เข้าไปนะครับ มาข่าวต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าข่าวสุดท้ายนะครับ เนื่องจาก Binance เนี่ยได้ทำแบบสำรวจนะครับ เราก็ได้โพสต์บน Binance US นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม Binance น่าจะมีการทำไอเขาเรียกว่า Marketing บนตลาดของ ยู เอส นะครับ เขาเลยมีการจัดทำการโหวตนะครับ ว่าคนรู้จัก SHIBA INU หรือเปล่านะครับ จากการโหวตประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปด รายการ ที่รวบรวมได้ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับ ฉะนั้น อ่า อันเนี้ยนะครับก็เป็นแค่ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นของกลุ่มหนึ่งนะครับ อาจจะเอามาใช้เป็นทางการไม่ได้นะครับ เขาบอกว่ามีผู้เข้าร่วมนะครับ ที่เหลือได้เลือกข้อความอีก สาม ข้อนะครับ ของ Binance US และจะระบุในทวิตของ SHIBA INU มีต้นแบบมาจาก Dogecoin นั่นเองนะครับ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่เขาก็สรุปนะครับว่าที่เขารู้จัก SHIBA INU ส่วนใหญ่เป็นเพราะ Dogecoin ฉะนั้นตอนนี้นะครับทาง Binance US ก็ได้สรุปนะครับจากข้อมูลที่เขาได้นะครับ เขาบอกมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่คนตอบแบบสำรวจเนี่ยนะครับ ก็เลือกในข้อสุดท้ายนะครับ ว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องในรายการนะครับ คือน่าจะไม่ได้รู้จักกับ SHIBA INU พอสมควรนะว่าตัวโปรเจกต์ตัวโครงการตัวเหรียญมันเป็นยังไงนะครับ แต่น่าจะรู้จักชื่ออยู่นะครับ ฉะนั้น SHIBA INU ก็อยู่ในคาบของ Dogecoin นะ คนส่วนใหญ่รู้จัก Dogecoin มากกว่าถ้าเป็นคนอเมริกันนะครับ ก็จะเล่น ก็จะเล่น อ่า Dogecoin มาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ชิบะก็นำแล้วล่ะนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้คนยังรู้จักชิบะอาจจะได้น้อยกว่านะครับ เราก็ไม่ค่อยรู้จักก็มีนะครับ เนื่องจากว่า SHIBA INU นะครับ มันถึงแม้มันดังจริงอะนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงคนทุกกลุ่มนะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ SHIBA INU จะต้องทำการตลาดต่อไปให้คนรู้จักมากขึ้น ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ว่าคนไม่ได้รู้จัก SHIBA INU ก็เลยทำให้ SHIBA INU มีแรงซื้อเนี่ยในกลุ่มของพวกเม่ายังไม่พอนะครับ ในกลุ่มของผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นทั่วไปหรือที่เราเรียกเม่านะครับ ฉะนั้นก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ ว่า SHIBA INU เนี่ยคนจะรู้จักเพิ่มแล้วก็ทำการซื้อทำการขายมากน้อยขนาดไหน โอเคครับ เราก็มาในสู่ในช่วงสุดท้ายนะ SHIBA INU นะครับ จะมีการเปิด Shibarium อย่างแน่นอนในขั้นตอน beta ซึ่ง ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็อาจจะมีการกาวโบนเนาะให้ราคาโบนมันแข็งแกร่ง นะครับ เพราะโบนอ่ะสำคัญนะครับ มันจะเป็น Ethereum ตัวต่อไป ฉะนั้นเขาต้องปั้นโบนให้ราคาไปแน่ นะครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยหรือถึงสามร้อยดอล นะครับ เพราะว่าอุปทานมีแค่ร้อยกว่าดอลเองเนาะ นะครับ ฉะนั้นโบนจะต้องทำ หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเข้ากระดาน Binance นะครับ รวมถึง อ่าเป็นโปรเจกต์ที่จะมีคนซื้อเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำการเผาของตัวชิบะด้วย นะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อ Shibarium มา ฉะนั้นเรื่องของโบนก็คุณก็ต้องติดตามเอานะครับ ว่าทิศทางเป็นอย่างไรด้วยนะครับ เพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับเหรียญพวกนี้นะครับ มันมีรายละเอียดอะไรที่อาจจะต้องติดตามราย รายสัปดาห์รายวันพอสมควรนะ เพราะว่า SHIBA INU นะครับ ในช่วงนี้ราคามันก็นิ่งหน่อยแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องไปตามเหรียญใหญ่ละ คอยมันยาวๆนะครับ ใครหวังจะรวยระยะสั้นนะครับ ก็ แนะนำไปเหรียญอื่นก่อน นะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าขั้นตอน beta ออกมา Shibarium ขั้นตอน beta เขาจะมีการปรับฐานขึ้นไปนะครับ ตาม Ethereum อยู่แล้วนะครับ Ethereum ไปต้อง พันหก พันเจ็ดร้อย แล้ว แต่ชิบะ ยังอยู่แค่ พันหนึ่ง พันสอง พันสาม ผมว่ามันไปต่อได้แน่ มันแค่โดนเก็งกำไรเอาไว้ แล้ววาฬเข้าไปเล่นเยอะนะครับ แล้วไม่ยอมปล่อยเหรียญออกมา ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่มชิบะนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์กับ คิว อาร์ Code นะครับ ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเหรียญในกระแสของ เทรนของฮ่องกงนะครับ ในโซนฮ่องกง นะครับ หรือจีนเนี่ย นะครับ เพราะมันจะมีอยู่หลายเหรียญที่กระดาน Bitget เนี่ยทำการ list เอาไว้ นะครับ และเขาบอกว่าใครเป็นผู้ winner ไปดูเงื่อนไขเอานะครับว่า เงื่อนไขเป็นอะไรบ้างนะครับ ในการในการเล่นกิจกรรมตรงนี้ เพราะมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษ แล้วก็ใครที่เข้ามานะครับ ท่านไหนที่เข้ามาสมัคร นะครับ แล้วก็ทำการเทรด เขาบอกว่าเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่แสนดอลลาร์รอคุณอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีรางวัลรองๆอะไรให้นะครับสำหรับที่สองที่สามที่สี่ ก็ถ้าเกิดสนใจเข้ามามาร่วมด้วยกัน คุณได้สองเด้งเลยนะ ได้ทั้งเงิน นะครับ ที่ได้จากการ เล่นเหรียญนะครับ แล้วก็ถือเหรียญไว้ และอีกส่วนหนึ่งคือได้จากกระดานด้วย ฉะนั้น Bitget นะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่ให้คำตอบสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ให้โปร ดีๆ โปรพิเศษนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อาจจะต้องสมัคร ไอ ดี ของผมนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดให้ แล้วผมก็มีกลุ่มของกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ก็เข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะครับ